โอเคนะครับต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Asura Online Never Ending กันแล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมสาดน้ำรับสงกรานต์นะครับผมนะปี 2021 นะผมนะ <laughs> ลืมปีไปแล้วนะเพราะว่าปกติทุกปีเนี่ยกิจกรรมสาดน้ำสงกรานต์มันก็จะเหมือนทุกปีนะครับซึ่งปีนี้ถามว่าเหมือนไหมก็เหมือนครับเหมือนอยู่ดีครับผมนะแค่เปลี่ยนแปลงตรงที่ว่ามอนสงกรานต์เนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นวุ้นสงกรานต์นะครับที่มันมีขันบนหัวนะผมนะหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ นั่นแหละครับผมนะหน้าตาของวุ้นสงกรานต์ของทุกปีมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเนื่องจากว่าปีนี้ได้เปลี่ยนเป็นสาวน้อยฉีดน้ำผมนะหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะผมนะวิธีการเล่นก็คือเหมือนเดิมนะเราจะมี skill ชื่อว่า skill สาดน้ำผมนะ เราก็สามารถเอาไปสาดใส่ สาวน้อยฉีดน้ำได้นะครับผมนะ ก็สาดไปเราก็จะได้รับกุญแจนะผมนะ1ดอกต่อการสาด1ครั้งนะแล้วก็สูงสุดจะเก็บได้ที่15ดอกต่อวันนะครับผมนะซึ่งมันจะเก็บมากกว่านี้ไม่ได้แล้วต้องรอรีวันถัดไปซึ่งมันจะรีทุกๆ6 โมงเช้านะผมนะ ทีนี้ผมหาไล่สาดน้ำ ให้ครบก่อนนะครับผมนะ15ตัวเพื่อจะได้กุญแจ15ดอกครับผมนะ เป็นนี่ครับกุญแจเงินนะผมนะ15ดอก เฮ้ยเดี๋ยวไปตีกัน ซึ่งมันตีได้ผมนะถามว่าตีสาวน้อยได้อะไรก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมันก็จะตายปกตินะ ไม่ได้ของอะไรด้วย นะโอเคตอนนี้ผมสาดไป อีก4ตัวนะครับผมนะแล้วก็จะได้ของรางวัลเป็นพวกนี่ครับผมนะยาเพิ่มกล้ามเนื้อขาพวกเนี่ยยาฟื้นฟูต่างๆนะครับซึ่งรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้ description ด้านล่างนะครับผมนะก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้นะครับว่ามันได้อะไรบ้างนะ ผมว่าหรือว่ากดอีกอย่างหนึ่งก็คือกดตรงนี้ครับผมนะข่าวนี่ครับผมนะแล้วก็กิจกรรมสงกรานต์เนี่ยก็เข้าไปอ่านกันได้นะครับรายละเอียดต่างๆมีบอกแต่อันนี้คือผมมาเล่นให้ดูนะครับผมนะ ศาสตร์ จอมันบั๊ก โอเคตอนนี้ก็ครบ15ตัวแล้วนะครับผมนะ ซึ่งหลังจากที่เราสาดครบแล้วเราจะไม่ได้กุญแจอีกแล้วนะแต่ว่าจะได้ของเป็น ของรางวัลที่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่พุเนี่ยพุหมายเลข3เนี่ยเอามากดเล่นๆนะโอเคแล้วก็กิจกรรมจะมีให้เข้านะครับชื่อกิจกรรมนี้ครับสาดน้ำรับสงกรานต์นะผม จะมีทุกๆ6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็น2 ทุ่มแล้วก็4 ทุ่มนะครับผมนะซึ่ง1ชั่วโมงนะครับ มีทุกวันเลยนะแล้วก็ไปเราเข้ากิจกรรมเลยซึ่งเราจะเข้าได้เนี่ยเรา ต้องพกกุญแจไปด้วยนะครับนะกุญแจเงินนะครับหรือว่ากุญแจทองนะกุญแจทองก็หาจากร้านโซนะผมนะร้านค้าและกิจกรรมนี่ครับผมนะกุญแจทอง เวลาเราสาดได้มาเนี่ยของมันจะดีกว่านะครับผมนะแต่ว่ามันก็เกลืออยู่ดีนะเพราะว่า เราเกลืออยู่แล้วส่วน skill สาดน้ำเนี่ยมันจะต่างกันนะผมนะมันมี skill สอง skill นะครับ skill สู้กับ skill สาดน้ำนะครับซึ่ง skill สาดน้ำเนี่ยเอามาใช้ในกิจกรรมไม่ได้ skill สาดน้ำเนี่ยเอาไว้สาดด้านนอกนะผมนะเพื่อหากุญแจแต่ skill สู้เนี่ย ให้ใช้ในกิจกรรมนะผมนะก็คือเราก็มาสาดพวกนี้นะครับพิตตี้สงกรานต์นะผมนะซึ่งไอตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ในปีนี้เหมือนกันซึ่งปกติทุกปีมันจะเป็นวุ้นสงกรานต์หน้าโง่เหมือนทุกปีครับผมนะโอเคแต่ปีนี้ก็นั่นแหละนะครับก็อยากจะเปลี่ยนวุ้นหน่อยถ้าทุกคนอาจจะเบื่อวุ้นกันแล้วอะไรอย่างนี้นะเขาก็เลยส่งพิตตี้สงกรานต์มาให้เรานะครับ นี่ก็สาดไปมันมีโอกาสพลาดด้วยนะครับซึ่งพลาดเราก็จะ ติดเมานะหรือว่ามันติดเมาทุกตัววะแป๊บนึงนะ เอานี่ก็เมา ใช่ผมว่าน่าจะอ๋อมันแค่ผลักเราเฉยๆนะครับบางตัวมันก็ไม่เห็นเมานะ เนี่ยบางตัวแค่ผลักนะผมนะ บางตัวก็มีโอกาสติดเมานะ ถามว่าถ้าเราสาดวืดเกิดอะไรขึ้นเสียกุญแจไหม รู้สึกว่าเหมือนจะไม่เสียนะครับ แต่ตอนนี้7 ดอกแล้ว ซึ่งบอลมันก็เยอะพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวผม ไล่สาดให้ครบ15 ดอกก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยเรากดเข้ามาดูตรง จริงๆในรายละเอียดมีครบทุกอย่างนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดก็กดเข้าไปอ่านได้นะครับมันจะบอกทุกอย่างว่า ของกิจกรรมมีอะไรบ้าง เจ๊ผมหมดแล้วเหรอเหลือ2 ดอกแต่ว่าพอดีมันติด skill เมา ให้ดอกสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หมดไปออกกิจกรรมกัน ซึ่งถ้าเกิดเราพกกุญแจทองแล้วเราก็จะใส่ได้เยอะกว่าปกตินะ แต่นี่คือถ้าเราสายฟรีก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ นี่ผมก็มาโผล่ที่วิหารคือหนักมากนะครับตอนนี้ ขอขี่บ้างนะอะไรที่มัน แข็งหน่อยได้หน่อยโอเคเรามาดูของที่ได้จาก สงกรานต์เลยดีกว่า ก็จะเป็นขันนะครับหน้าตาขันเป็นอย่างนี้นะกดเข้าไปดูได้ว่ามีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดขันทองนะครับก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ คือของมันจะไม่ล็อกนะขันทอง แต่ว่าเราต้องซื้อกุญแจนะครับหรือว่าซื้อในเกมภายในเกมก็ได้นะใช้เงินบิลล่าซื้อนะครับแล้วก็ส่วนอันเนี้ยคือพวงมาลัยนะครับนะ มาลัยสงกรานต์นะครับซึ่งได้จากไหนได้จากการรู้สึกว่าจะเปิดขันหนึ่งอันจะได้พวงสงกรานต์นะครับ พวงมาลัยสงกรานต์นะใช่ไหม หรือว่าต่อหนึ่งการสาด <laughs> นึงนะ ผมรู้สึกสับสนอ๋อน่าไม่ใช่ต่อการเปิดนะขออภัยนะก็คือตอนเราสาดน้ำแหละนะครับเราสาดพิตตี้หนึ่งตัวเงี้ยเราจะได้พวงมาหนึ่งพวงนะครับซึ่งถามว่าเอาไปทำอะไรได้ก็เอาไปคราฟของได้นะครับนะอ๋อจะมีตั๋วทองนะครับไม้หมา ไม้ไม่ใช่ไม้หมานะหมาป่านะหมาป่าจันทานะผมก็นึกว่าไม้หมาจันทาผิดนะผิดอันนะคนละอันกันนะครับอย่าเข้าใจผิด ตรงนี้ก็จะเป็นปีกนะครับผมนะมังกรบาลีนะครับผมนะนี่ก็เป็นหมวกนะแล้วก็มีตะโก้ไอ้สองตัวนี้ด้วยที่ เป็นไฮไลท์สำคัญนะจากลุ้นสงกรานต์โง่ๆที่ทุกปีมันจะเป็นลุ้นสงกรานต์นะครับ ปีนี้มันก็เปลี่ยนไม่เป็นลุ้นสงกรานต์แล้ว โอเคก็ลองดูกันได้นะครับผมนะ ทีนี้ผมจะเปิดขันหมดแล้วกันดูซิว่าจะมีชื่อทองขึ้นบ้างไหม ชื่อทองไม่มีขึ้นนะครับ15ขันมันไม่น่าคงไม่มีอะไรนะขึ้นเนาะ แล้วก็มี Battle Pass ด้วยนะของสงกรานต์นะครับผมนะซึ่ง Battle Pass นี่ มีของแจกเยอะพอสมควรนะก็ถ้าอยากได้ก็ไปเติมมาได้นะผมนะ โอเคสำหรับคลิปสงกรานต์ก็น่าจบรีวิวเพียงเท่านี้แล้วครับผมนะ น่าจะหมดการรีวิวสำหรับกิจกรรมสงกรานต์นะครับก็ง่ายๆนะแล้วก็นี่ครับผมนะ Fashion Week อันหนึ่งนะซึ่งหาชุดใส่ได้นะครับนะแล้วก็กดรับ buff ตรงนี้นะพอเราใส่ชุดแล้วนะแล้วก็กดรับ buff นะครับผมนะ ถ้าเราไม่มีชุดเนี่ยมันจะได้แค่15นาทีแต่ถ้าเรามีชุดนะครับมันจะได้โปรเชคด้วยเนี่ย5%ซึ่งถือว่าดีนะผมนะก็ไปหาชุดแฟชั่นมาใส่กันแล้วก็มากดรับ buff ตรงนี้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากที่ก่อนละกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนผมแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าๆครับผมนะ บ๊ายบายครับผม